เปิดอยู่ด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีสองปุ่มก็คืออ่าเลือกความอ่าหอมของกาแฟแล้วก็การทำงาน ถ้าเราบิดตัวนี้นะคะ แล้วก็ออกมาตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ ใส่อุปกรณ์ไม่ครบ สามารถถอดทำความสะอาดได้เป็นสแตนเลสใช้แปรงปัดห้ามน้ำล้างนะคะ พอเราใส่ปุ๊บ ดูหน้าจอนะคะ ตัวนี้พอใส่เข้าล็อกแก๊ก มันก็จะอ่ามีไฟค้าง การทำงานตัวนี้สาสามารถเลือกอ่าจำนวนช็อตว่าเราจะเอาเท่าไหร่ อย่าลืมเลือกความละเอียดเอสเปรสโซ่หรือว่า drip coffee แล้วแต่เราชอบหนึ่งส่วนมาตรมามาตรฐานของเครื่องชง De'Longhi นะคะ พอเราเอาตัวโถออกนะคะ ก็จะมีอ่าไฟกระพริบเหมือนเซ็นเซอร์ใส่ให้เลือกเราให้เราใส่อ่าเลือกใส่อุปกรณ์ว่าจะใส่เป็นแบบแบบนี้หรือว่าเป็นแบบโถ แบบนี้สามารถรับด้ามกาแฟช็อตได้นะคะอ่าก็จะมีขึ้นแบบนี้ ตัวนี้จะมีเลขหนึ่ง แต่ถ้ากดเบิ้ลก็จะเป็นสอง ได้สูงสุดสองช็อตนะคะ ถ้าเป็นลักษณะการเอาด้ามรับนะคะ แต่ถ้าอ่าเราอยากจะตั้งค่าใส่สู่ลงช็อตกาแฟนะคะ สามารถกดแช่จนกว่าเราจะพอใจ ลองกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็กดอ่า ตัวนี้ก็จะ memory ของตัวกาแฟที่ไหลสู่ลงช็อตนะคะ แต่ถ้ากดเบิ้ลมันก็จะนานสองเท่าที่เราตั้งค่าก็จะมีรายละเอียดแค่นี้นะคะ รุ่น เค จี ห้าสองหนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะ